เราแค่ต้องตัดสินใจ ว่าวันนี้เราจะไม่เสียเวลาของชีวิตไปกับความโศกเศร้า ไปกับความผิดหวังอีกแล้ว ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณต้องการที่จะทำอะไร ต้องการที่จะเป็นแบบไหน ต้องการจะเป็นอะไรกันแน่ ให้คุณเริ่มที่ตัดสินใจกับตัวเอง ว่าวันนี้เราจะไม่เสียเวลาของชีวิตไปกับความโศกเศร้า ความผิดหวังอีกแล้ว แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมา เมื่อคุณตื่นมาในตอนเช้า พลังงานแย่ๆของเมื่อวาน คือสิ่งที่คุณต้องลบมันออกไปก่อน มีคนพูดไม่ดีกับคุณที่โรงเรียน ที่มหาลัย ที่ทำงาน พวกเขาทำตัวไม่ดีกับคุณ มันง่ายที่จะให้สิ่งเหล่านั้นยังคงอยู่ในหัว แล้วคุณเองก็อาสาที่จะแบกมันไว้อย่างนั้น คุณต้องมีวินัย บอกกับตัวเองว่าไม่ เราจะไม่ให้พื้นที่กับเรื่องเหล่านี้ เราจะไม่ให้มันมาทำลายวันของเรา มันเคยทำเราเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่ง อย่าให้มันคอยทำร้ายเราต่อไป คำพูดและการกระทำเหล่านั้น มันทำร้ายคุณในตอนแรกก็จริง แต่หลังจากนั้น คุณเลือกที่จะทำร้ายตัวของคุณเอง เลือกที่จะให้มันมาขัดขวาง ไม่ให้คุณเดินหน้าต่อได้เท่าที่ควร หรือไม่ก็คุณตื่นมาพร้อมกับคำว่า กังวล ทำไมรายจ่ายเยอะจังเลย สุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย ปัญหาที่มีคงแก้ไม่ได้แน่เลย อย่าให้คำพูดเหล่านี้เข้ามา คุณลองมองข้างในตัวเองว่าเราให้พื้นที่กับอะไร สิ่งที่คอยผลักดันเรา หรือสิ่งที่คอยขัดขวางเรา ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่จะมองแค่เรื่องแย่ๆ มีความสุขกับชีวิตตัวเองหน่อยสิ ชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ ไม่ใช่ชีวิตที่คุณหวังว่าอนาคตจะมี ไม่ใช่ว่าเมื่อฉันทำได้ ฉันจะมีความสุข เมื่อฉันมี ฉันจะมีความสุข เมื่อฉันได้เริ่ม ฉันจะมีความสุข เมื่อมันจบ ฉันจะมีความสุข แล้วถ้าจะมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยล่ะ มันจะไม่ดีเหรอ คุณต้องการแบบไหน อยากที่จะยินดีไปตั้งแต่วันนี้เลย หรือจะรอให้มีความสุขหลังจากที่บางสิ่งเกิดขึ้นก่อน ทางเลือกของคุณ มันมาจากการตัดสินใจที่ตัวคุณเลือกเอง ยิ่งคุณมีมุมมองที่ดี ชีวิตของคุณก็จะดี มุมมองที่ดีของคุณ แทบจะสำคัญมากกว่าการศึกษา มากกว่าสถานะการเงิน มากกว่าความคิดและการกระทำของผู้อื่น สำคัญมากกว่ารูปลักษณ์ มากกว่าทักษะ และพรสวรรค์ของคุณซะอีก มันคือเส้นแบ่งว่าชีวิตของคุณ จะเป็นชีวิตที่ดี หรือเป็นชีวิตที่แย่ วันเวลาที่ผ่านไปแล้ว คุณเปลี่ยนมันไม่ได้ และเวลาที่เดินอยู่ในตอนนี้ คุณก็เร่งมัน หรือทำให้มันช้าลงก็ไม่ได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนความคิดและการกระทำของใครได้ นอกจากตัวคุณเอง และทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองเท่านั้น คุณจะเป็นคนเลือกเองว่าจะมองมันอย่างไร และนั่นก็จะเป็นความจริงของคุณ ทัศนคติของคุณ มันเป็นของคุณ ไม่มีใครที่ไหน มีสิทธิ์ที่จะแย่งมันไปจากคุณได้ มันมีสิ่งที่คุณต้องเลือก สิ่งที่คุณต้องตั้งสติให้ดี ตั้งแต่วันนี้ทัศนคติของฉันจะไปในทางที่ฉันเลือกเอง และคุณก็ต้องเลือกมันด้วยตัวคุณเอง และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ